เต็มแน่นอนไอ้ภูมาเต็มแน่นอนเต็มเต็ม
ไปแล้วกู
นะ
กดกดแลกดอกดแลกดอ
ร้อนดิ
โอ้โห
อ่าปีนปีนไป
รถใหม่อะรถใหม่สี่แสน ยายต้องซื้อมารีวิวละ
อ่ะปีนก่อนเลยปีนก่อนเลย
พี่ไอต้องแบบซื้อรีวิวทุกคันเลย
ปีนไวๆเลยหนุ่ม ปีนดิ
จ่ายตังค์มาก่อนถึงจะรีวิวให้
โอ้ยยัดเข้ใครมันขับมาแตงดิปัดหน้าเนี่ย
ระบบแลกดอมาแล้ว ระบบแลกดอ
ระบบไม่ออก
ตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ ไอ้
โอ้ใครแม่งขับรถอันนี้เนี่ย
ตายกันเป็นกองๆอย่างเงี้ยแหละไม่ต้องไปไหนละ เบียดกันไปดิเบียดกันเลยเออ
เออ มีกันเลยเออ
เบียดเลยเบียดเลยเออ เบียดเลย
แล้วแล้วใครมันแล้วใครออกตีนดมให้กูดู ว้า
สุดยอดกองกองศพ กองศพกองศพมา กองศพ
แล้วดีแล้วครับ ไม่มีรับจ้าง
ทำลายสถิติกองศพอยู่บนเคน
สิ
อ่าพี่พี่พี่ไม่ต้องจดใน Guinness World Record
เฮ้ยไปไปมาแล้วหัวฟ้า
โอ้โห โอ้
โอ้
พอแล้ว
โอ้ยบันไดไม่ถึงหรอกเฮ้ยไอ้ภูมิ เต็มแน่เต็ม้แน่เต็มแน่แน่
โอ
เต็มเต็ม
ดากดดากดดา
เอ็ม
เต็ม
มาเพื่อกดมาเลยกดเลยเอาเลยเอาเลย
เอ้ยกดกดนอนดิ กดกดแลกดอกกดแลกดอโอ้โห
เอาดิ พี่พี่
เชือดคอ
พี่ พี่คนที่สงสารผมก่อนนะ
โอ้โห โอ้
คุณดูผมดิฮะ
โอ้
โอ้พี่ไอ้
ยอด หนักว่ะ
พี่ไอ้ข้างล่างข้างล่างยังมีอีกเพียบเลย
เฮ้ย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 
ข้างล่างยังมีอีกเพียบ
เฮ้ย
โอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ยอย่าลุกกันดิ
โอ้
โอ้ยยอด
โอ้โอ้
โอ้ยชน
โอ้พี่จังหวะนี้เรา
ไอ้เหี้ย
พี่สงสารผมเถอะดูผมก่อนดิ
หนักหนักไอ้ภูมิ
ไหนภูมิ
หนักมาไอ้ภูมิที่หายเลย
เหม็นตดอย่าตดนะ
ไอคิว
โอ้
โอ้โห
ไอ
เออ
แม่งหมุน
คิวไม่
มันออกมาปล่อยเลยปล่อยเลย
หมุนหมุนอย่าอย่าอย่าภูมิอย่าหมุน
ไอคิวไม่ขี้แตกแน่ไอคิวขี้แตก
อย่าหมุนอย่าหมุนอย่าหมุน ภูมิไอ้ภูมิยัง
ไอ้ภูมิ ภูมิใจเย็นดิ
ยัง
เฮ้ยขยับเองมันขยับเอง
ขยับเอง
กูไม่ขยับไอ้เหี้ยกู
ศพดินศพดินศพดิน
ไอ้เหี้ย เอฟ ซี ทั้งหลายคนนั้นเป็น
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยศพไม่ยังมีชีวิต
เอ้ยใครเป็นนักดับเพลิงอยู่อะมา
มาเอ้ยใครเป็นใครไอ้เหี้ยใครเป็นนักดับเพลิงมารับ
ใครเป็นนักดับเพลิงเอากระไดมาเลย เอากระไดมาวางเลย กระไดโอ้
ผมไม่ตก
มีคนหลุดหนึ่งมีคนหลุดหนึ่ง
อ่าพี่ไอ้ผมไม่ตกแน่นอนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ตกก่อนเป็นหมานะตกก่อนเป็นหมานะ
กูโดน อ่าได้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 
ตกก่อนเป็นหมานะกูสงสารไอ้ภูมิมาตอนเนี้ย
อ่าพี่พี่จะพี่จะเป็นคนแรกนะพี่จะเป็นคนแรกนะที่นั่นน่ะ
กูจะตายแล้วเนี่ยเลยกูจะหลุดแล้วเนี่ย
ไอ้ไอ้ภูมิแม่งดิ้นชิบหายเลย
ดินดิน
ผมมันโตไง
หัวหัวไม่ทะลุหัวทะลุ
ผมมันโต
หัวโตแมน
หัวโตเมน
โอ
หัว้โตเกินไปฉลาดเกินฉลาดเกินหัวโต
บิ๊ก
เดี๋ยวแม่งจอมโจรมาไล่ยิงบงบงบงตายอ่ะหมดเลย
เขาเขา เมื่อเมื่อ ไอ้เมื่อภูเล่นเล่นเล่นเกม Big Brain Simulator มากเกินไปอ่ะ
มันมันเอาไม่มันเอาปประชามาไล่ยิงอ่ะ
พอประชาปืนบงมากบอกเลยอ๋อฉันล่วงหนึ่ง
กูไม่ตก
ไอ้อยู่
ล่วงหนึ่ง
เว้
มามามาขึ้นมาขึ้นมาเจ้า ไอสัตว์อัดแน่น
มาทุกท่านครับ
เอาตกเฮ้ย
อัดแน่นเป็นปลากระป๋อง
อาทูแรกดอ
อิสอา
แอบแน่
อะ
แล้วมันยังก่อมาได้เนาะ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเหตุจะก่อจะก่ออาชญากรรมเหรอเฮ้ย
ว้า ไอผมไม่ตกแน่นอนสองเปอร์เซ็นต์
ไอ้ภูมิล่วง แล้วไอ้ฟิวดูสบายมากนะไอ้ฟิว
ครับ แล้วแล้ว
อ่ะล่วง ไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียกูก็กูก็เดินอย่างนี้แหละไอ้เฮีย
ไอ้จอมขึ้นมาดิ
อ๋อแม่งไล่ยิงตำรวจแน่ๆดูจากทรงเนี่ย มัน
พี่ไอได้ทำคลิปใหม่แล้วเฮียเอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงในการ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเหี้ยอะไร
รถดี
เอาล่วงเลย
ใจเย็นไอ้เหี้ยแล้วแล้วใครมันวางสปอตไลท์วะแล้วใครมันอยู่หามือ โอ้สบายดี
อัดแน่นปากกระป๋องไอ้เหี้ย
มีคนจะอาบน้ำให้ผมอ่ะ
มันมันหน้ามือบอลแล้วมันหน้ามันมันหน้ามือบอลแล้วแบบเอาน้ำมันราดแบบ จี ที เอ แล้วก็จุดไฟเผาไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ยผม
แล้วแม่งอะไรเนี่ยแต่งชุดใส่กางเกงนักเรียนตัวเดียวแล้วก็แก้ผ้า
ได้แกพาพี่ ทำไมได้ถึงเหตุการณ์ตอนที่ผมแบบ ความสมองมันเบลอแล้วเผลอถอดเสื้อไอ้เหี้ยไม่เผลอถอดเสื้อไอ้สัส
ไอ้เหี้ยตกไปเลย
ก็เอาไปขายชาตรีครอบงำ
ไอ้
ลากหัวคมๆ
ไอ้จอมไปไหนวะ
ไงพี่นี่ไงตลาดนัดมาแล้ว
เฮ้ย
เออตลาดนั้นมาแล้ว
ว่าในตอนนี้
ไอ้เหี้ยชักปืนไม่เอา
ตลาดนัดพี่ตลาดนัด
ไอเนี่ยไอเอาไออาร์มี่เอาไอไอตัวชื่อไอชื่ออาร์มี่เหี้ย
โน
อ่าตอนนี้ตอนนี้ผมก็อยู่มาตั้งหลายเดือนแล้วนะทำไม
โน
โอ
หยุดนะ
ผมยังไม่ได้เงินเลย
้ยัดตัง
เต้าตำรวจชั่ว โดนยิงตายแน่
ยัดตังแม่ง
อย่าตังอย่าตังอย่าตังอย่า
ยัดตัง
ไอ
ตัง
มันเป็นจุดล็อกแดกไป
ไอเหี้ยใครก็ได้เฮล
หยุดไอ้ตำรวจชั่ว
ใครก็ได้ช่วยกูที
ได้ยินไหมได้ยินไหม
มาชุบผม
และนายและนาย
ไม่
ไอ้จอไม่เสียวก็
ก็จะได้
หมอหมอ
แล้ว เอ๊ะ
อ๋อต้องดูหมอหมอหมอตก
ใครเล่น ฮัลโหล
รอด
อาคู
ครับ
เรียนนี่
แมนเนี่ย
เอ้ย
อาคูแมนถือถืออีเกิลวะเดอะฟัก
เอ้ยเดี๋ยว
ยิงให้โดนนะยิงให้โดนนะจอมยิงให้โดนนะ ไอ้ยังเหมือนเราเป็นตุ๊กตาที่ตุ๊กตาคีบเลย
ต้องซ้ำเลย นี่
เออพี่เป็นตุ๊กเป็นตุ๊กตาคีบเออพี่มีฮอไหมมีฮอไหมแล้วก็ให้เราจับอ่ะ
เพื่อเพื่อแค่
เฮ้ยเฮ้ยใครใครเอาฮอมาใครเอาฮอมา
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย้
โอ
เฮ้ยใครได้เอากระไดมาต่อดิเอากระไดมาต่อดิเร็ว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 เอากระไดมาต่อดิ
เกม
เอากระไดมาต่อ
มาช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เอากระไดมาต่อดิ
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
เอากระไดมาต่อ
ตายหมด
ต่อเรื่อยๆต่อเรื่อยๆอ่ะ
เอามาเลยมาต่อมาเลยมาต่อ
เอ้ยทำไมต้องเหยียบหัวพี่เนี่ย
ต่อเรื่อย
เอากระไดมาต่อเอากระไดมาต่อดิ
เฮ้ยหมอชุบหมอหมอไม่ชุบ
ไม่มีหมอครับไม่มีหมอแถวนี้ไม่ที่นี่ไม่มีครับ
เอากระไดมาต่อเอากระไดมาต่อดิ
บานไหมเพื่อน
ฮอบินทิพย์
ไอ้สูงกว่านี้เลยเอาให้สุดเลยเอาให้สุดเลย
หรือเปล่า ไม่บินทิพย์นะโอเคนึกว่าฮอบินทิพย์อีก
หมอไม่ชุบหมอไม่ชุบ
หนึ่งสองสาม สี่
เออต่อต่อต่อ
ไอ้
ห้า
มันตายแล้วครับ
ไอ้เหี้ยเลยแล้วก็เฮ้ยโดน
ว้า
แล้วตอนนี้ฮอแล้วแล้วตอนนี้ฮอมันไปยัง
เหมือนพี่อยาก
ยัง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 
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปเรื่องไปนึงนึงเดี๋ยวผมเอามานั่งครับ
ไอ้ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต่อบันไดได้ต่อบันไดได้
อ๋ออยู่แม่ง
บันไดกูหายแล้ว เฮ้ยจะ
บันไดหาย
มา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 
ไม่ไม่ไม่
มามา เอาเอาเอากระไดต่อได้นะเอากระไดต่อได้นะเอาหอไปแล้ว หอไปแล้ว
โอ้ย นี่
หอไปแล้ว
อ่า
สนุกก็สนุกเลยก็สนุกเลยโอ้โห
อ่ะแล้วแล้วจะลงไงเนี่ยลงไง
จบ
ลงยังไงเนี่ย
ไปละไปเจอกระสุนละบ๊ายบาย
อ่า
โดน
มาละหนีละ
นี่
จะเก็บไปนะ
ยานหนีละ
สามสองหนึ่งลงวู้เหี้ย
ไปเป็นคนตายหมด
มันยิ่งกว่าไอพี่มันยิ่งกว่าความฝันของโบผู้ที่ตอนบอดี้สแลมไม่ใช่
รู้ว่า
บอดี้สแลม
เสียงแต่ยังต้องหาลาง
บอดี้สแลมเขาร้องเพลงความเชื่อ
เอาผิดด้าน
ความเชื่อว่าอะไรครับพี่
ความเชื่อหินเหล็กไฟ
ไปแล้ว
โอเชียน ไอ้เพลงโอเชียนนี่มันร้องยังไงวะ
แย่ละตำรวจมา
ตำ